เทคนิคการเขียนข่าวเพื่อการประชาสัมพันธ์ มีทั้งหมด ห้า ขั้นตอนด้วยกัน หนึ่ง การดึง สอง การปู สาม การชง สี่ การตบ และ ห้า คือการจบ ขั้นตอนที่หนึ่ง คือการดึงดูดด้วยการพากหัวสั้นๆ กระชับ เช่น ดีเดย์เปิดตัวชมรมจิรดา ห้าจี ห้า สิงหา ขั้นตอนที่สอง คือการปู ปูที่มาพอสังเขป เช่น ชมรมจิรดา ห้าจี เป็นชมรมของคนที่สนใจเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆในการสื่อสาร เพื่อรองรับกับเทคโนโลยี ห้าจี ที่กำลังจะมาถึง ขั้นตอนที่สาม คือการชง โดยการอ้างอิงแหล่งที่มาของข่าว เช่น นางสาวจิรดาวงศ์ไพบูลย์ ประธานชมรมจิรดา ห้าจี ได้เปิดเผยว่าชมรมนี้เป็นการรวมตัวของคนที่สนใจเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ โดยเฉพาะการรองรับเทคโนโลยี ห้าจี ที่กำลังจะมาถึง ปัจจุบันมีสมาชิกในชมรมประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ตั้งขึ้นเพื่อให้บริการประชาชนที่สนใจเข้ามา แลกเปลี่ยนเรียนรู้และพัฒนาตนเอง ขั้นตอนที่สี่ คือการตบ ระบุวัตถุประสงค์ที่เราต้องการที่จะสื่อสาร ตัวอย่างเช่น ขอเชิญสื่อมวลชนร่วมทำข่าวการเปิดตัวชมรมจิรดา ห้าจี วันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบห้า นาฬิกาเป็นต้นไป ณ โรงแรมราชวดีรีสอร์ท และรับประทานอาหารเย็นร่วมกันที่ร้านแซ่บหัวครัวอีสาน และขั้นตอนที่ห้า เป็นขั้นตอนสุดท้าย คือการจบสำคัญมากๆนะคะ ในการใช้ชื่อผู้จัดทำข่าว เช่น นายเด่นดวงดี ประชาสัมพันธ์ชมรมจิรดา ห้าจี โทร ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า ห้า สี่ ห้า สี่ เฟซบุ๊ก สมาร์ท พี อาร์